สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขายรถแปลกหายากอีกหนึ่งคันนะครับ ก็ ถ้าสังเกตแล้วเนี่ยรูปทรงมันก็จะแปลกตากับรถสกูตเตอร์ที่จำหน่ายในบ้านเรานะครับ จริงๆมันเป็น เขาเรียกว่าทรง touring ทรง touring แบบสปอร์ต <laughs> ทรงนี้นะทางเมืองนอกเขาเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับ เป็น Piaggio นะครับ Beverty ผมอ่านถูกว่าไม่รู้ น่าจะเป็น Beverty 300 cc นะครับ คันนี้รถ ออกศูนย์Vespaบ้านเรานะครับ ก็คือเป็นรถทะเบียนแท้แน่นอนนะครับ เป็นรถออกศูนย์นะครับ ราคาออกศูนย์เนี่ยอยู่ที่ 280,000 กว่าบาท ราคารถเดิมๆตอนนั้นนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าแต่งมาครบนะครับ เป็นแต่งมาครบแบบ touring แล้วก็กึ่งสปอร์ตนิดๆนะครับ จะมีตัว กล่องท้ายนะครับ กล่องท้ายตรงรุ่นนะครับของ Vespa เลยนะครับ มีโลโก้ Vespa Piaggio อยู่นะครับ มีที่พิงหลังนะครับ สวยงามเป็นสีเดียวกับเบาะ ซึ่งเขาบอกว่ามันแพงมากนะ ใบหนึ่ง20,000 กว่าบาท นะครับ windshield หน้านะครับ แน่นอนจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากของแท้เหมือนกันนะครับ Piaggio นะครับ ชิลนี่ราคาก็หลายตังค์นะครับต้องบอกว่าหลายตังค์ ตัดมาด้วยท่อเสียแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถเป็นรถอิตาลี จะใส่ของแต่ง สนเจิ้นไม่ได้ <laughs> นะครับ ท่อเสียเป็น Malossi นะครับ เป็น Malossi ยกเส้นเลยนะครับ สวยๆ ใบนี้ 20,000 กว่าบาท สามารถถอดจุกลดเสียงออกได้นะครับ โช้คอัพหลังนะครับ เป็นอะไรไม่ได้นอกจาก Malossi RS นะครับ หรือที่บางคนเรียกว่าเป็นโช้ครูปเด็กนั่งขี้ ทำไมถึงต้องบอกว่าเป็นรูปเด็กนั่งขี้ <laughs> สังเกตโลโก้นี้ไหม มันคล้ายๆกับคนนั่งยองๆ แล้วก็แหงนตูดมาขี้อยู่ ประมาณนี้นะครับ RS 24 โช้คอัพคู่นี้ราคาก็มี 20,000 นะครับ ไม่ถูกนะครับ ปรับ อ่อนแข็งได้นะครับ ก็ถือว่าคันนี้เป็นคันที่หายากนะครับ หายาก รถจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีทางเจ้าของรถขอเลข 888 กลับไปนะครับ ก็ใส่เลขอื่นมาให้แทน รถสวยสีเดิมนะครับ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีล้มแปะ ต้องบอกว่าสะอาดคลีนนะครับดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่ สายเป็นสายถัก นี่เขาให้ คือยุโรปเขาให้มาดีนะ เขาให้สายถักมาเลยนะครับ ล้อเนี่ยผมว่ามันสวยนะ เป็นลาย เหมือนใบพัดนะครับ ล้อเป็นลายเหมือนใบพัด แล้วก็ล้อหน้าขอบ 16 ล้อหลังขอบ 14 นะครับ ล้อก็จะเป็นไซส์ใหญ่ นะครับ แล้วก็ ระบบระบายความร้อนแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ มีหม้อน้ำนะครับ อันนี้เป็นที่เติม น้ำมันเบนซินนะครับ ที่เติมน้ำมันนี้ก็ออกแบบได้แบบสปอร์ตดีนะครับ ผมชอบนะ เป็นอารมณ์แบบ สปอร์ตสปอร์ตนะครับ ของแต่งเนี่ยรวมๆกันเนี่ยของแต่งเนี่ยน่าจะมีแสนนะครับ ของแต่งทางคันนี้น่าจะมีแสนบาทละ รถราคารถใหม่ก็285,000นะครับ เท่ากับ385,000 บาทนะครับ ถ้าคุณอยากไปได้รถรุ่นนี้ซื้อรถใหม่มาแต่งแบบนี้ แต่คันนี้ต้องบอกว่าใครอยากได้ต้องไวนิดนึงนะครับ 129,000 บาทเท่านั้นนะครับ ว้าว ถูกกว่ารถใหม่เนี่ยหลายเท่าตัวนะครับ 129,000 บาท แล้วก็ไม่ใช่ว่า คุณมีเงินแล้วคุณอยากจะไปซื้อรถรุ่นนี้มือสองนะ มันไม่มีในตลาดอะมันน้อยมากนะครับ มันน้อยมาก แต่ว่าเป็นรถที่ใช้ดีมากนะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็น Made in Italy แท้ๆนะครับ เบาะหนังเดิมนะครับ ไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับ ไม่มียับนุ่มๆเลย นะครับ ทุกอย่างสวยงามสมบูรณ์ นะครับ เก๊ะด้านหน้าเปิดออกมา ว้าว เก็บของได้อยู่นะครับ ซ้ายขวาตรงกลาง แล้วก็มีที่เปิดเบาะให้ตำแหน่งนี้เป็นสลิง แต่จริงๆแล้วอ่ะรถรุ่นนี้มันไฮเทคกว่านะ เดี๋ยวปิดเบาะก่อน มันเปิดเบาะด้วย อันนั้นเปิดเบาะด้วย ไฟฟ้าแฮ กดปุ่มปุ๊บ ระบบคลายล็อกอัตโนมัติก็ทำงานทันทีนะครับ ในสเปคเนี่ยเขาบอกว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง2ใบนะ แต่ผมก็ไม่เคยลองดู แต่คิดว่าไซส์ใหญ่สุดเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วก็อีกไซส์หนึ่งอยู่ตรงนี้เพราะเห็นจากส่วนเว้านะครับ มีส่วนเว้า2ระดับอยู่ แบตเตอรี่อยู่ตรงช่องนี้ นะครับ แล้วก็เครื่องมืออยู่ในช่องนี้ เก็บเอกสารได้นิดหน่อยนะครับ รถปี 2011 นะครับ ทะเบียน 888 แต่ว่าลูกค้าขอสลับทะเบียนกลับนะครับ รถ2มือ แล้วก็ กุญแจนะครับ ครบนะครับ 2 ดอก อันนี้ master นะ ไอ้กุญแจน้ำตาลเนี่ยต้องบอกว่า ใครทำดอกดำหายช่างมันไม่เป็นไร แต่ไอ้ดอกน้ำตาลเนี่ยที่มี ติ่งยื่นมาเนี่ย แบบซ่อนได้เนี่ย อันนี้สำคัญนะครับ ก็ใช้เวลา จูนรีโมท ถ้าเกิดรีโมทหาย ถ้าเกิดกุญแจหายนั่นเอง นั่นนี่ก็เป็นกุญแจกล่องหลัง เดี๋ยวผมให้ดูกล่องหลังดีกว่า กล่องหลังเนี่ยสามารถจะเปิดนะครับ แล้วก็ยกออกจาก แร็กได้เลยนะครับ กล่องนี้ใหม่มากนะครับ รถสภาพดี อันนี้เป็นสายรัด นะครับ รัดตำแหน่งนี้ กล่องแท้มาแน่นอนนะ มันแน่นหนาแข็งแรงแล้วที่สำคัญคือ น้ำไม่เข้า ต้องบอกว่าน้ำไม่เข้าแล้วกัน แล้วก็สามารถจะถอดกล่องนี้ออกไปได้ แยกออกจากแร็กได้เลยนะครับ ผมมีมือเดียวก็เลยไม่ถนัด แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเรื่องของ เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ระยะทางในการวิ่งคันนี้ คันนี้ต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากนะคิดดูว่ารถปี 2011 อ่ะแต่ว่าวิ่งไปแค่ 5,262 กิโลเท่านั้นเองเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กับท่อเสียดูครับ นะครับเครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับโหมดก็คล้ายๆกับตัว เมดเล่นะครับก็คือปรับเปลี่ยนตรงนี้รถอิตาลีส่วนใหญ่จะเป็นตรงนี้นะเหมือนกับพวก Piaggio MP3 นะครับ อันนี้เป็นทริป1ทริป2แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย ระบบไฟชาร์จคันนี้สมบูรณ์นะครับ14กว่า อุณหภูมิภายนอก แล้วก็เลขไมล์ ODO นั่นเองนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ ไฟสูงไฟต่ำถ้าอยากให้สวยหน่อยผมว่าไปหาหลอดไฟ LED ใส่รถมันดูสวยขึ้นเลยทันทีนะครับชิลตัวนี้ตัดลมได้ดีมากนะครับหรือว่า คือจริงๆแล้วผมมองผมสูงประมาณ170เนี่ยผมไงผมมองเลยชิลอยู่แล้วนะครับก็มันก็ช่วยในเรื่องของการกันลมกันฝนนะครับเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเวลาขับเนี่ย ขับลุยฝนเนี่ยขับฝนตกแรงๆเนี่ยตัวไม่ค่อยเปียกนะเพราะว่ามันเนี่ยด้านหน้ามันบังตัวเราหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายนอกนะครับ ไฟหรี่คู่หน้าเป็น LED นะครับเป็นเม็ดๆเป็น LED ก็สวยงามดีนะครับแต่ว่าไฟหน้านี่ ไปหาหลอด LED ใส่ มันจะได้สวย ไฟเลี้ยวนะครับก็สวยงามดีนะครับ ไฟท้ายกันมั่งดีกว่าไฟท้ายก็ต้องเป็น LED นั่นเองนะครับ ก็ สว่างนะแต่ว่าก็ มันทื่อๆไปนิดนึง นะครับมันทื่อๆไปนิดนึง ไฟท้าย ตัวแหลมๆเหมือนหน้ามดยังไงไม่รู้ เสียงท่อเสียเดี๋ยวลองเร่งให้ฟังกัน ไอ้รถ ตระกูลเวสป้านี่ เวลาขึ้นขาตั้งคู่เนี่ยอันนี้อุณหภูมิความร้อนนะครับเริ่มจะขึ้นแล้ว อันนี้คือปกตินะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ ไอ้พวกตระกูลเวสป้าเนี่ยเวลาเราขึ้นขาตั้งคู่เราเร่งเนี่ยรถมันชอบเด้งไปเด้งมาเป็นเกือบทุกคันเป็นเกือบทุกรุ่นอันนี้ก็เป็นนะครับเวลาเร่งเหมือนกับว่าเครื่องยนต์มันสะท้านลงขาตั้งรถมันก็จะมีดิ้นดิ้นหน่อยอันนี้เป็นปกติ <laughs> นะครับก็โอเคคันนี้นะครับ129,000 บาทราคาดีนะครับรถหายากแล้วก็ รถเนี่ยของแต่งแน่นๆนะครับรถสวยต่างหากนะครับสีเดิมทั้งคัน นะครับไม่มีริ้วรอยไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มแปะนะครับ แล้วก็ พักเท้านี่ ร้านล้างรถเอาอีกแล้วล้างไม่สะอาดเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าพักเท้าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บให้อีกทีหนึ่งนะครับ คือร้านล้างรถเนี่ยขนาดเกะด้านหน้านี่ยังไม่ล้างเลยเขาไม่รู้วิธีเปิด เนี่ยไม่ได้ล้างนะมันก็เลยมีแต่คราบฝุ่นนิดหน่อย ผมต้องมาเก็บใหม่อีกทีหนึ่งนะครับแต่โดยรวมก็รถสวยไม่มีอะไรก็สามารถมาดูรถได้ที่ร้านตาเบิ้ลนะครับ 083-441-4111 นะครับ รถก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันเลยนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ มาดูมาชมร้านตาเบิ้ลได้ขอบคุณที่ติดตามกันครับผมสวัสดีครับ